สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พี่เพิ่นไปเก็บเห็ดมาตั้งแต่ป่าอันดอนสันตินิมิตแหมพี่น้อง <laughs> พี่น้อง เพิ่นเก็บมาแต่ดอนสันตินิมิต เห็ดผึ้งขาลาย
แกงกินสวยนี่
เห็ดหยังตัวนี้ เห็ดละโงกบ่
เห็ดละโงก
อันนี้พี่น้อง อันนี้เห็ดละโงก
จักบาทยายถุงละ
เห็ดผึ้งตอง
ตัวนี้ 270
ถุงนี่ 200 เด้อพี่น้อง 270
ตัวนั้นแม่นบ่ เพิ่นเอาออกใหม่ตัวนั้นเพิ่นกำลัง
ถุงนี่ดอนนี่ ดอนสันตินิมิตนี่ 270 เด้อพี่น้อง <laughs> ดอนนี่เด้
ตัวนี้โลละ 500
ปะตา
500 เงินบ่นี่
500 เงินพี่น้องนี่ สองถุงนี่ แม่นบ่
แม่น
สองถุง 500 เงินพี่น้อง ถุงละครึ่งกิโล
หรือแบ่งซื้อ
เห็ดผึ้งขาลาย
สองคนค่ะ
แพงเนาะ
มา หามากินนำกันเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องมา
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดอีหยังนอน
เพิ่นเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งไข่บ่
ผึ้ง
บ่ได้
ขาแดงอะนะ
โอ้ เห็ด บ่แม่นเห็ดผึ้งอันนี้บ่ยาย เห็ดอีหยังเกาะ อันในป่าน่ะ อันเห็ด
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ้งสาดบ่
บ่
เห็ดบ่ เห็ดผึ้งสาด
เห็ดผึ้งนี่มันแห้งหวาน
บ่
ดอกใหญ่ๆ มันจังซี่ ดอกใหญ่แล้วเนาะ ยายอุ่น
ตัวนี้มันซ้อนนี่ยายสุมมักนี่ เห็ดผึ้งตองนี่พี่น้อง
ผึ้งขาแดง
เห็ดผึ้งขาแดง
นี่
มาพี่น้อง สิไปล้างเห็ด มาล้างเห็ดซอยยายสุม เขาโรงเรียน <laughs> มึงว่าจ้องดอก เขากินมัมมัมก่อน <laughs> เขาพอได้กินมัมมัม
อย่าฟ้าวตี
อย่าฟ้าวตีหมาย ฮะ
เอามัมก็นอนเว้น
เออ เห็นล้างเห็ดก่อนเนาะ ทำมากินนำยายสุ เอามาผีลาก เอาตัวฝืนหันมา ขยับสละ บ่ สิลูบๆ มันนะ
เจ้าก็ลูบใส่ตัวนั้นสิ
เพราะว่ามันล้างง่ายเด้อพี่น้อง เพราะว่า
มันล้างง่าย
เห็ดนี่มันบ่แม่นเห็ดดินทรายเด้อพี่น้อง เห็ดดินทามมันจะล้างง่ายเนาะจ้ะ ก็สิว่าเก็บมาแต่ป่าใด
เห็ดไปหน้าบ่
ดอนอยู่อุทุมพรแหมพี่น้อง ดอนสันตินิมิตเด้อจ้ะ เออ ประชานิมิตแม่นละจ้ะ เบิ่ง ล้างเกลี้ยงดีเลี้ยง เออ เศร้าเว้าสูมเศร้า
แม่น
แม่น แม่น หวกเนี่ยแต่น้อยนี่ล่ะ
ให้มันตัวใหญ่เท่านี้ก้อยละเอิ้นเด้อ
อีกอาทิตย์หนึ่งน่ะหมาย อีกอาทิตย์หนึ่งพอดี
ข้านใส่
มันตัวน้อยหลาย มันใส่ยาก
หวกก็เขาสิหว่านเขาเนาะ มันเป็นหยัง
นี่ล่ะ ก่อนสิหว่านเขานี่ หน้าห้องเฮาก็บ่แก้วว่าเห็นแล่นอยู่
ค่อยแก้วว่างานเทิงๆ พุ้น เทิงโลกบันห้องพุ้น สิหลายว่าซั่น
เดี๋ยวแต่เฮาไปสอนเนาะล่ะ เอาสวิงไปแข่งเนาะ
เอาสวิงน้ำบกจักหน่อย
เออ น้ำบกจักหน่อย สวิงไปแข่ง
น้ำบันห้องบ่
มันก็จอบอยู่บ่
พี่น้อง ยายสุมมีโครงการสิไปสอนฮวกพุ้นได้จ้า มามา ตอนนี้จักโมง
บ่าย 2
ตอนนี้บ่าย 2 สิแกงกินสวยพี่น้อง เขาเอิ้นสวยบ่ สวย
สวย
แกงกินข้าวสวยจ้ะ มาเด้อจ้า มาถ้ากินแกงเห็ดนำยายสุ มาล้างก่อนสิแกงก็มาล้างซอยกันก่อน คุณ
เพื่อสิไปถามหมู่สุวรรณ มันด่า
อย่าหันฟ้าวนี่ นี่ อย่าหันฟ้าวเด้อ อยู่ในคลิปอยู่ <laughs> ลงคลิปก่อน ให้จัก 5 นาทีนี่ล่ะ เอาตัวผุ้นมาเบิ่ง สิแกงใส่กันอยู่แม่นเนาะ
แม่นค่ะ
เอาผึ้งตองมาหลักสิล้างผึ้งตองให้พี่น้องเบิ่งนำ ตัวเจเล่าอันนี้แล้วนะ
ต้องหลากหลาย
พี่น้องเห็ดอยู่นี่เท่าใดอะ 770 เด้อพี่น้อง เห็ดดอนนี่บ่ธรรมดาเด้ 770 นี่ หม้อหนึ่ง 770 มาเบิ่งนี่ เห็ดผึ้งขาลายโลละ 500 นี่ ขอบคุณจ้า ตัวผู้ซื้อมาสู่กิน <laughs> คุณพี่น้อง เจ๊ใหญ่ใจดีใจสปอร์ตของเฮา
เด้อพี่น้อง แกงเห็ดนำกันเด้อ
มื้อสุยางสุเนี่ยก็
เปิดอยู่นี่ เครื่องดื่มก็อยู่นี่ พี่น้อง คนผู้เดียวนี่ล่ะ จ่ายอยู่ซุมื้อ เอาโลด บอกให้แต่ละถืกรางวัลที่ 1 อยู่
วันที่ 1 นี่
บอกแล้วถืกซุมื้อซุงวดซุ ฮะ
อ้วนล่ะ
ตรงหมดล่ะ
ตรงเบิดซุหม่อง
นั่น
นี่เห็ดผึ้ง ตัวพุ่น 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 270 ถุงพุ่น สองถุงนี่ 250 เป็น 500 โลหนึ่ง
บ่พอ อิหยังก็บ่พอกะตาซ้ำ เห็ด 700
เป็นเห็ดอัน
ว่านนั่น
จักดอก
อันนี้เห็ดผึ้งตองพี่น้อง
หน่อไม้ฟางมูล เหมือนเฮาไปเก็บแต่กินได้ไหม ปีกาย
อันนี้เห็ดผึ้งตองจ้ะ
เห็ดฟางมูลของใบตองของไฟบ่ไหม้
อันนี้เห็ดละโงกพี่น้อง
แต่ว่าฟางมูลก็ไหม้บ่เดียวนี่ ฮะ
เห็ดละโงกเหลือง
ไหม้กัน
อันนี้เห็ดผึ้ง
เห็ดมาหก
หยังหลักนี่ เห็ดผึ้งไข่บ่
เห็ดผึ้งไข่นั่นน่ะ เห็ดผึ้งไข่อย่างแซ่บ
ศูนย์ตับ
เห็ดอีหยัง เห็ดอยู่ข้านบ่
เห็ดผึ้งดี
เห็ดผึ้ง
ได้ร้อยเดียว
แม่
ข้อยสิบอกว่าเห็ดนี่เบาๆ ได้ คันแม่นชั่งกิโลนี่ คันมันเป็นถุงไว้แนวนี่
ก็ชั่งอยู่ ชั่งอยู่เด็กถึง 6 ขีดเลย หวานหวานนะเว้ย ก็เลยอร่อยดี
ใช่
แม่อีนี่
แม่อีนี่ได้เนาะ
โอ้ย แม่บักแดงนี่
อีแต๋ว แต๋ว
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กบก็ฮ้องอยู่ทางข้างพุ้นล่ะจ้ะ <laughs> ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุมคือเก่านั่นล่ะจ้า ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
แอนนี่ดี
คือกันบ่บัด